ข้าวราดแกงแม่ล้วนหนึ่งอย่างสี่สิบสองอย่างหกสิบสามอย่างเจ็ดสิบ กับข้าวใส่ถ้วยห้าสิบถึงหกสิบโปรดบริการตัวเอง มีของทอดด้วยนะคะ แกงจืด หมูกระเทียม
สั่งแกงจืดอะไรนะลูกวันนี้
อ๋ออันนี้ก็ปลาหมึกกะเพราอ่ะน่ากินมากเลย นี่เมนูกะเพรานะคะ
ไม่ร้อนแล้วใช่ไหมลูก
ด้านนั้นเป็น
อ๋อเหรอ
ปลาทู
เอาพี่ดีกว่า
แกงขี้เหล็ก ยำปลากระป๋อง มีผัดบวบ นก ด้านนี้เป็นกับข้าวเจค่ะมีแฟนซีเจด้วยนะคะ ใครทานเจก็ต้อง เมนูนี้ค่ะมีผัด ขิงผัดอะไรต่างๆด้วย ด้านนี้เป็นต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวหมู หม้อร้อนๆเลย ชามละห้าสิบพิเศษหกสิบน้ำซุปห้าบาท จืดมะระ ร้านข้าวแกงแม่ล้วนเพชรบุรี อาหารเจ